สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป้าแจงแล้วตากผ้าบ้านคนอื่นไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเห็นมาเล่นกับหลานคิดว่าสนิทกันจากกรณีคลิป TikTok ที่ผู้ใช้รายหนึ่งโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเวลา เก้านาฬิกามีหญิงคนหนึ่งที่อยู่บ้านฝั่งตรงกันข้ามในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเดินหอบผ้ามาหน้าบ้านและเอาผ้ามาตากที่รั้วหน้าบ้านเจ้าของบ้านขี่รถจักรยานยนต์กลับมาเห็นตากผ้าอยู่หน้าบ้านจึงไม่พอใจนั่งรอจนสุดท้ายป้าบ้านฝั่งตรงข้ามเดินมาเก็บผ้าออกไปโดยที่เจ้าของบ้านไม่ได้พูดอะไรหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปล่าสุดวันที่สองพฤษภาคมผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองภายในหมู่บ้านเป็นบ้านทาวน์โฮมสองชั้นอยู่ติดกันหลายหลังคาเรือนเดินหาอยู่นานก็พบกับบ้านหลังดังกล่าวที่ปรากฏในคลิปจึงเดินเข้าไปตรวจสอบพบเป็นบ้านของนางนกค้าอายุหกสิบปีบุคคลที่นำผ้าไปตากบ้านฝั่งตรงข้ามจึงสอบถามเรื่องราวความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นนางนกค้ากล่าวว่าเจ้าของบ้านฝั่งตรงข้ามปกติก็คุ้นเคยกันก็ยังมาเล่นกับหลานตนเป็นประจำพวกขวดเขาก็เก็บมาให้ไว้ขายก็มีมีอะไรก็จะเอามาแบ่งปันตลอดตนก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับเขาเลยวันเกิดเหตุตนปั่นผ้าไว้เป็นถังที่สองเพราะผ้าเยอะมากและไม่มีที่ตากตนก็เลยเอาผ้าไปตากบ้านฝั่งตรงข้ามเพราะคิดว่าคนสนิทกันปรากฏว่าวันเกิดเหตุเจ้าของบ้านนั้นไม่ได้ทำโอทีจึงกลับมาเร็วจึงมาเจอพอดีตนเห็นจึงออกไปเก็บผ้ากลับมาไม่ได้มีการทะเลาะกันเลยสักคำเป็นเรื่องเข้าใจผิดคงคิดว่าเป็นผ้าของคนอื่นนำมาตากแต่ตนเพิ่งจะมาตากครั้งนี้ครั้งแรกต่อไปก็คงไม่ตากแล้วส่วนเรื่องที่เขานำคลิปไปโพสต์ลงใน TikTok ตนไม่รู้เรื่องเลยแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องหรือทะเลาะกันแน่นอนขณะสัมภาษณ์นางนกค้าเจ้าของบ้านคู่กรณีก็เปิดประตูออกมาและยืนฟังคิดว่าป้านำตำรวจมาจึงเกิดการเถียงกันเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ยืนคุยและปรับความเข้าใจกันด้านนางสาวบุญแรมอายุสามสิบเก้าปีเจ้าของบ้านที่โดนนำผ้ามาตากกล่าวว่าวันเกิดเหตุคือวันที่ยี่สิบแปดเมษายนตนกลับมาจากทำงานช่วงเก้านาฬิกาก็เห็นผ้าใครไม่รู้ตากที่หน้าบ้านตนอึ้งมากและคิดว่าเข้าบ้านผิดหลังเจอแบบนี้ก็เสียความรู้สึกและโมโหมากตนอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับใครแค่ทำงานก็ปวดหัวแล้วเหนื่อยและยังมาเจอแบบนี้อีกแล้วผ้าที่ตากก็เป็นผ้าคีริ้วขนาดตนยังไม่ทำแบบนี้เลยแต่ทำไมคนอื่นถึงมาทำแบบนี้ได้คนผ่านไปผ่านมามันน่าอายเพราะเป็นหน้าบ้านของตนหลังจากเกิดเหตุตนก็นั่งรอที่รถจักรยานยนต์จนป้าก็ออกมาเก็บผ้าตนก็เก็บอาการไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำหลังจากป้าเก็บเสร็จก็แยกย้ายกันเข้าบ้านจึงมาย้อนดูกล้องวงจรปิดและนำไปโพสต์ลงใน TikTok ตนเองเพราะเสียความรู้สึกมากล่าสุดทั้งสองก็ได้เคลียร์ใจนางนกค้ารับปากจะไม่นำผ้ามาตากอีกทั้งคู่จึงได้แยกย้ายกันกลับบ้านขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ